หาแลกครับสัตว์เลี้ยงสุด limited มีตัวเดียวในประเทศไทย กับความสามารถสุดโหดที่จะทำให้เพื่อนของคุณติดสถานะความหล่อได้
หล่อ all the time handsome all the time.
ว้าย อยากได้ แลกกับผึ้งเขมรจะไปเลย อย่าบิดนะ ผมถามคุณถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณเสียใจเปล่า ก็ใช่เสียใจใช่ไหมล่ะ อย่าไปเสี่ยงแลกกับใครสุ่มสี่สุ่มห้าดิ เราต้องระวังตัวเข้าไว้ทำไมพวกคุณถึงดื้อกันจังฮะ แต่ถ้าพวกคุณอยากจะแลกจริงๆ ผมแนะนำนะ ให้กลางดีกว่า ผมอยากจะเอาแรคคูนของผมแลกกับผึ้งขแมของคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ผมไม่ไว้ใจมันเลยสักนิด ดูทรงหน้าตาแม่งบิดแน่นอน ผมก็เลยต้องหากลางมากลางที่ปลอดภัยผมขอแนะนำนะ ควรจะเป็นแอดมินของกลุ่มนั้นๆที่คุณอยู่ หรือคนที่มีชื่อเสียงในทางที่ดี ทั้งสองฝ่ายเอาของให้คนกลาง พอคนกลางได้ของจากทั้งสองฝ่าย เขาก็จะทำการส่งของจากอีกฝ่ายไปให้อีกฝ่าย เพียงเท่านี้ผมก็จะได้ผึ้งขแมแบบไม่โดนบิดแล้ว มาเตือนเพราะเป็นห่วงนะ เพราะว่ามีคนมาฟ้องว่าโดนบิดกันเยอะมากเลย